더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말로 흔들어 난 나를 모든 게 다 상처로 남아 이미 어긋나버린
สวัสดีค่ะพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตรีสาวลาวนะคะ วันนี้ตีเองก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆบนถนนอยู่ที่ชลบุรีนะคะ ถนนเส้นนี้ อ่าน้องตีก็ออกมาจากที่พักนะคะ ไปพอดีอ่านอนพักอยู่แถวหาดอ่าบางแสนนะคะ ทุกคนก็ออกมาเก็บถ่ายภาพนะคะ มาถ่ายภาพตอนเช้าๆเพื่อจะมุ่งหน้าสู่พัทยานะคะ แต่ว่าได้มาเห็นถนนที่สวยงามๆแบบนี้นะคะ ก็เลยอดใจไม่ไหวนะคะ ทุกคนก็เลยอยากถ่ายภาพให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะคะ อยากให้ทุกคนได้เห็นนะคะ ภาพบรรยากาศตอนเช้าๆหรือว่าตอนกลางคืนอยู่ที่ถนนเมืองไทยช่างสวยงามและงดงามมากนะคะ ถนนนี้บอกได้เลยว่าเป็นถนนที่เจริญมากเลยนะคะ ทุกคนมาข่าวนี้นะคะ ทุกคนทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปหมดเลย
ได้ ป้าเออถนนตอนกลางคืนไหมใจ ป่ะ งามป่ะ
งาม
อันนี้เป็นถนน
แสงอันน่ะอันนั้นแสงพระอาทิตย์ขึ้นว่ะ สีชมพูแล้วนะ
ซีแมนปะตอนนี้หกโมง
นั่นค่ะ
ตอนออกเลยภาคตอนออกจันทบุรี
หนทางกับอันแสงพระอาทิตย์นะมองภูเขาอะนะ
พระอาทิตย์ใกล้จะขึ้น
โอ้ พูดเลยพูดเลยพูดเลย อ้าวงามงามวะ
บรรยากาศตอนเช้าเช้า
ข้าวต้มร้อนๆไหม ไฟไหมดับเลย
มันดับแล้วเหรอมั้ง
มาแล้ว เห็นแล้ว
โอ้ดูสิ
นี่
ฮะ
มันกระใบนี่
มาเลยก่อน มาเลยก่อน
สองช่องทางซ้าย
พัทยา
ขับต่อไปอีกหกกิโลเมตร
ถึงมอเตอร์เวย์แล้วเลยอ๋อหนทางไหนลูก
ขับต่อไปบนถนนข้าวหลามอีกสองกิโลเมตร
ป้าใหญ่มืด
ทางงามแม่งามเนาะ
ขนาดอันตอนเช้าเลย
เมื่อกี้เพเป็นกรุงเทพ
พัทยา อืมเส้นทาง
ภูเขา อันนี้มันบอกภูเขาอ่ะ
เออภูเขาที่เอื้อยพามึงลงหมู่บ้านนี้
เมื่อวานเราก็ขึ้นนี่เนาะ
อืม
참을 수 없을 것 같아. 거짓말로 흔들어 난 나를 모든 게 다 상처로 남아 이미 어긋나버린 너와 나 하루하루 쌓여가고 있는 식어버린 내 맘 이젠 내게 네 자리는 없어
มันคือให้กลับ
돌이킬 수도 없어
ไอ้มาหลงทาง
เนี่ย จี พี เอส
เออใครขึ้นจีคือนั่นนะ
รอมันก็จับ
มอเตอร์เวย์
จี พี เอสจ้า
เออ มันให้กลับรถขึ้นมอเตอร์เวย์
เดี๋ยวพัทยามันบอกไป
พระอาทิตย์แสงพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าฟ้าเป็นสีแดง
หกร้อยเมตรกลับรถ
มากลับมากลับไปขึ้นมอเตอร์เวย์กลับมาไหน
แม่นบ่
เรียกร้อยเมตรก็กลับรถอ่ะ
หกร้อยเมตรสามร้อยเมตร
กลับรถ
อาจิกลับหรือบ่กลับ
มากลับมากลับ
เขาว่าบ่กลับว่าสิ
มากลับรถอีเลีย
น่ะ
มันเท่าไหร่ตัววะโอ้ยไปไปไม่บอกเลยเดี๋ยว
ทางหลวงพิเศษหมายเลขเจ็ด
เออทางวางอ่ะ
ไปขึ้นมอเตอร์เวย์เนี่ย
เออนี่ลงมาพัทยารถแม่งรถว่ะ
ถ้ามีเสื้อกูแล้วเอาตั้ง
กลับอย่างมันบอกให้กลับแต่ดูจะบอกกลับ
อีกห้าร้อยเมตรใช้สองช่องทางขวาเพื่อใช้ทางลาดไปทางหลวงพิเศษหมายเลขเจ็ด
ไปทางนี้ห้าสิบสามกิโลเลย
สามกิโลละพอกันละ
แม่น
ประมาณนี้แหละประมาณ
ใช้สองช่องทางขวาเพื่อใช้ทางลาดไปทางหลวงพิเศษหมายเลขเจ็ด ขับต่อไปอีกสิบกิโลเมตร
โยกันเดียว
มันก็จะใกล้ Google Map คือเมียมันตัวมันอีเมลเดียวกันเนาะ เมียเข้าได้มันก็เข้าได้สิเนาะ ฝันตัวนี้เขาได้ผ่านมาผ่านคือกัน
ว่าว่าพัน
บ่ได้ผ่านติ
ว่า อ่าตามมาทางกัน
ว้าทางแม่
โอ้แยกกับทิ้งไว้ด้วยนะนั่นเนาะเดี๋ยวมาตายตอนนั้น
แม่นบ่ มันแยกกันถึงไร
เนี่ยเนี่ยนี่แหละแยกกับทิ้งไว้
ใช่ตอนเขากำลังสร้างกันน่ะ
ว่าเดี๋ยวมาตายตอนรถเร็ว
อืมฮะ อืม อยู่ทางหลวงพิเศษแล้วทีเนี้ย
งานเสร็จ
เอาเพิ่นให้แล่นฟรีทุกสายเลยติ
เออ
ป้าคือดีแท้ เพิ่นให้แล่นฟรีทุกสายเลยแหม
แล้วตอนนี้ยังปีใหม่
พูนทางหลวงพิเศษอยู่ไหนพูน
ทางลาบเนาะ
อันนี้ทางธรรมดาแต่เนี่ย
เราไม่ได้ขอทางหลวงพิเศษเลย เออแม่นทางหลวงพิเศษทางไหนดี
ตอนนี้ตีเองก็จะพาน้องมุ่งหน้าสู่พัทยานะคะ ทุกคนก็ อาศัยคุณสิริพาไปนะคะ เพราะว่าตีเองก็ไม่ได้มาทางนี้นานแล้วเนาะทุกคนถ้าจะพูดแล้วก็คือ แทบจะเป็นปีแล้วค่ะ ตีมาครั้งหนึ่งสองครั้งนี่แหละค่ะครั้งหนึ่งนะคะ ตีเคยมาครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าแฟนพามาเที่ยวตอนนั้นก็เอามอเตอร์ไซค์เข้ามาเนาะตอนนั้นตอนนี้ก็พาน้องเลาะเที่ยวชมความเจริญของเมืองไทยไม่ว่าจะอยู่เขตไหนนะคะ การพัฒนานะคะ ความเจริญนี่ทั่วทุก แบบทั่วหน้าค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นความสะดวกสบายทางด้านถนนหนทาง ไม่ว่าจะ ความสะดวกสบายทางด้านการขนส่งเนาะทุกคนรถนะคะแล้วก็ไฟนะคะทุกคนไฟนี่ถ้าพูดว่าใต้ส่องสว่างตลอดทั้งคืนอู้เป็นตาสะออนนะคะแบบไฟนี่ใต้ตลอดนะคะบรรยากาศทั้งกลางวันกับกลางคืนอันนี้จะเป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะทุกคนพระอาทิตย์ยังไม่ทันขึ้นนะคะพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยค่ะทุกคนโอ้สวยงามมากๆถ้าได้วิ่งเข้าข้างในคงจะสวยมากกว่านี้อีกนะคะทุกคนแต่ว่าเนี่ยดอกไฟนะคะดอกไฟใต้ส่องสว่างเป็นลายทางยาวสวยงามสุดสายตาเลยนะคะทุกคนนี่แหละค่ะอยู่ที่เมืองไทยนะคะวันนี้ก็พาน้องมาเปิดหูเปิดตานะคะเพื่อจะมุ่งหน้าสู่พัทยานะคะทุกคนนี่แหละค่ะถนนเมืองไทยความสวยงามที่แตกต่างนะคะความสวยงามที่แตกต่างจากตอนกลางวันตอนกลางคืนและบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะถ้าพูดถึงบรรยากาศตอนเช้าๆนี่ก็ค่อนข้างจะแบบอาจจะมีแบบพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นเนาะทุกคนก็จะมีแสงแดดเอ่อเรียกว่าแสงพระอาทิตย์อ่อนๆขึ้นมานี้ค่ะทุกคนแล้วก็อยู่ขอบฟ้าเนาะทุกคนแล้วก็กับ บรรยากาศตรงที่ดอกไฟนะคะ ถ้าพูดว่าเป็นดอกไฟที่ถ้าเป็นยามกลางคืน ถ้ามืดจริงๆนี่ยิ่งจะสวยนะคะ ทุกคนแต่ว่าบอกได้เลยการขับรถขับรางอยู่ที่เมืองไทย ตอนกลางคืนก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ มีไฟส่องสว่างให้ตลอดลายทางเลยนะคะเนี่ยค่ะอุ้ยสะพานลอยก็กว้างกว้างถนนกว้างขนาดไหนสะพานลอยก็กว้างกว่าอีกนะคะ ทุกคนแต่เฉพาะอยู่ที่นี่นะอ่าเส้นนี้ก็สามเลนแล้วเนาะเข้าไปข้างในนะคะข้างข้างในก็เป็นทางด่วนเนาะทางด่วนก็กว้างโอเคนะคะ ทุกคนคลิปนี้น้องตีก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ตีและน้องใจด้วยนะ